สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ มาพบกับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับเราได้รถเข้ามาใหม่ ต้องบอกว่าเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ เป็น Toyota Commuter นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม และคันนี้เป็นรถบ้านนะครับ ลูกค้านะครับ ไม่ใช่รถเช่านะครับ ไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถประมูลนะ เป็นรถบ้านในแท้นะครับ แต่คันนี้เจ้าของเดิมนะครับ ชอบการแต่งรถนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับแต่งไปแล้วนะครับ มูลค่าเกือบ หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว กับรถไมล์สี่หมื่นโลเท่านั้นนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ และก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่ผมจะพาไปชมกันแบบอย่างละเอียดนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมพรีวิวนะครับ รอบคันนะครับ ทั้งภายในภายนอกตัวรถสำหรับคันนี้กันก่อนเลยครับ และคันนี้นะครับก็คือ Toyota นะครับ Commuter นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดแปด ลิตรนะครับหรือ สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ความเร็วดีเซลนั่นเองนะครับและคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเขาจะมี สอง รุ่นย่อยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้สีขาวมุกนะครับและก็คันนี้นะครับมาในปี สองพันยี่สิบสาม กับรถเล็กมาอยู่ประมาณ สี่หมื่น นะครับและเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับและโฉมนี้นะครับปี ยี่สิบสาม เนี่ยเขาให้ warranty ศูนย์มาเนี่ยประมาณ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับลูกค้าสามารถดูแลเข้าศูนย์ได้ตลอดเลยนะครับคันนี้นะครับอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะครับเพราะเพิ่งออกมาปี ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะครับอ่ารถอยู่ประมาณ สอง ปีเองไม่สี่หมื่นโลนะครับและเป็นรถบ้านด้วยนะครับคันนี้ไม่ใช่อ่ารถเช่ารถบริษัทนะคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับซื้อรถเงินสดมาเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับแล้วก็นำมาแต่งมา modify นะครับชอบในการแต่งรถนั่นเองนะครับคันนี้แต่งไปโอ้โหเกือบ หนึ่ง ล้านบาทเลยนะครับและนะครับมีอะไรบ้างนะครับแต่งอะไรไปบ้างนะครับเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับและภายในจะหรูหราขนาดไหนนะครับผมบอกได้เลยว่าคันนี้นะครับหรูหราน่าใช้มากนะครับอ่าหุ้มหนังนะครับเป็นเบาะ วี พี นะครับทั้งหมดเลยนะครับทั้งรอบคันเลย สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับและคู่หน้าเนี่ยอัปเกรดเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับโหภายใน โหอย่างชอบเลยคันนี้นะครับ แต่งมาเต็มมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มต้นนะครับ จากด้านหน้ากันก่อนนะครับคำว่าแต่งไปเกือบล้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เฉพาะนะครับเซตหน้าเนี่ยต้องบอกว่ามูลค่านะครับก็เกือบ สามแสน บาทแล้วนะครับอ่ะมีอะไรบ้างนี่เห็นไหมลูกค้าหน้าตาที่เปลี่ยนไปที่ลูกค้าไม่คุ้นชินก็คือคันนี้เขา modify อัปเกรดเป็นอ่าเขาเรียกว่า Toyota Majesty นั่นเองนะครับนี่เฉพาะคู่หน้าเนี้ยเฉพาะไฟนะครับอ่าเนี่ยดวงหนึ่งนะครับเกือบ ห้าหมื่น บาทเลยนะครับสองดวงเนี่ยก็เกือบแสนแล้วเฉพาะไฟนะครับสองดวงก็เกือบแสนแล้วนะครับไม่รวมในส่วนของนี่อ่าชุดกระจังหน้านะครับที่เป็น Toyota Majesty นะครับถ้าเป็น Commuter เนี่ยกระจังหน้าก็อีกแบบหนึ่งไฟหน้าก็เป็นหลอดไส้ธรรมดาใช่ไหมครับอันนี้นะครับมีไฟ daytime นะครับเป็นโปรเจคเตอร์สองดวงก็คือเป็นของ Toyota Majesty เลยคันนี้นะครับติดกล้องให้รอบคันจอ Android มีครบและยังได้ในส่วนของสเกิร์ตชุดแต่งเนี่ยไฟตัดหมอกสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะครับชุดหน้าเนี่ยที่ผมบอกก็คือมูลค่าเนี่ยโหรวม สามแสนและ สองแสนกว่าบาทมีให้เห็นและเฉพาะไฟนี้ก็แสนหนึ่งแล้วนะครับอ่ะแล้วตัวรถได้เป็นสีขาวนะครับและคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวสีเดิมทุกชิ้นนะครับไม่มีนะครับชนหนักนะครับไม่มีชนเบานะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับพลิกคว่ำจมน้ำนะครับการันตีเลขไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้เข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าให้ดูเลยนะครับนี่ชุดแต่งมีให้รอบคันและนี่ คันนี้นะครับได้นะครับอัปเกรดนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบแปด นะครับแม็กเดิมเขานะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับแล้วก็มีฝาครอบแต่คันนี้อัปเกรดเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับและได้ยางใหม่นะครับแกะกล่องเลยนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเพิ่งลงพื้นแบบมันมาดเลยนะครับนี่หน้ายางตุ่มยางนะครับนิ่มๆนะครับดอกนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับปีอ่าสองพันยี่สิบห้า นะครับคันนี้นะครับก็ลูกค้านะครับได้ไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับใช้ต่อกันได้เลยนะครับนี่มีโครเมียมกันรอยมือจับให้นะครับรอบคันนะครับอ่ามีสเกิร์ตนะครับรอบคันหน้าหลังนะครับด้านข้างนะครับคันนี้โหแต่งมาเต็มจริงนะครับกันสาดต่างๆนะครับและตัวรถนะครับ Commuter โฉมนี้ที่เราเรียกกันว่าโฉมหน้ายาวเนี่ย คือออปชั่นฟังก์ชันหรือว่าช่วงล่างนะครับก็ถือว่าดีนะครับนิ่มนวลนะครับและนะครับโหภายในเนี่ยมันกว้างมากนะครับเนี่ยขนาดผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมแต่ตัวรถเนี่ยสุดเอื้อมเลยนะครับอ่าตามข้อมูลสเปครู้สึกว่าจะสูงประมาณ สองจุดสาม เมตรนะครับยาวประมาณเกือบหกเมตรนะครับประมาณ ห้าจุดเก้า กว่าๆนะครับนี่โอ้โหและกว้างเนี่ยประมาณสองเมตรเลยนะครับและโอ้โห ให้โชว์ก่อนอ่ะให้โชว์เป็นน้ำจิ้มนิดๆหนึ่งอ่ามีประตูไฟฟ้านะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับที่ติดตั้งเพิ่มมาแล้วนั่นเองนะครับนี่ให้ดูนะครับเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับนี่ให้ดูเลยนะครับแต่งเต็มมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาโชว์แบบเต็มระบบนะครับอันนี้นะครับให้ดูผ่านๆก่อนนี่ให้ดูเลยนะครับและยังไม่พอนะคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาชมกันแสงสีครบนะครับเครื่องเสียงเต็มระบบเลยนะครับภายในรู้สึกว่าจะแต่งไปประมาณ หกเจ็ด แสนอยู่นะครับอ่า และสำหรับดีไซน์ด้านท้ายนะครับโหไฟท้ายนะครับ Commuter ยาวๆแบบนี้เลยนะครับ และนะครับตรงนี้นะครับสเกิร์ตนะครับชุดแต่งของเขานั่นเองนะครับ มีกล้องรอบคันใช่ไหมครับ กล้องมองหลังมีให้แล้วนะครับอ่า ฝาท้ายไฟฟ้าติดตั้งมาเพิ่มนั่นเองนี่เลยนะครับหรูหราน่าใช้มากออปชั่นดีออปชั่นมาเต็มสุดๆเลยนะครับคันนี้นะครับเราก็เพิ่งได้เข้ามาขายนะครับ เป็นคันแรก ๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยโอ้โหคันนี้ อยากจะออกทริปซะเหลือเกินนะครับ เพราะว่านะครับชุดแต่งนะครับเครื่องเสียงอะไรแบบเต็มระบบจริงๆนะครับอ่ะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี <laughs> เพราะว่าของแถมของแต่งมันเยอะมากนะครับอ่ะให้ดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับอ่ะโครงสร้างเนี่ยนี่ สวยๆเลยนะครับ นี่ตะเข็บเดินตรงแบบนี้นะครับอ่าสวยๆนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับอ่าด้านข้างนะครับสองข้างนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ให้ดูเลยนะครับคันนี้นะครับและภายในนะครับเขาบุนะครับ ในส่วนของหนังให้รอบคันเลยนะครับ อย่างดีนะครับ จัดเรียงนะครับคันนี้นะครับอ่าเป็นเบาะเดิมตามสเปคตามกฎหมายเลยนะ อันนี้ไม่ได้มีดัดแปลงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ถูกต้องอันนี้เราเข้าตรวจนะครับ ที่ขนส่งได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อันนี้ผมก็เข้าตรวจมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะอะไรเพราะเดิมเนี่ยเป็นป้ายต่างจังหวัดใช่ไหมครับ ผมก็เอามาแจ้งย้ายนะครับ รับเข้าเป็นป้ายกทมนะครับ ก็คือเลขนี้เลยที่ลูกค้าเห็นนะครับ อันนี้เข้าตรวจขนส่งได้ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ อ่าและคันนี้นะครับก็แต่งเครื่องเสียงมาค่อนข้างเต็มเลยนะครับ อันนี้เป็นเครื่องเสียงอาซับด้านหลังนะครับ พื้นนะครับเป็นลามิเนตเป็นไม้แบบนี้เลยนะครับหรูหราเต็มระบบจริงๆนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับอ่ะฝาท้ายใช่ไหมครับอ่าติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับอ่าและนะครับนี่ เลขทะเบียนนะครับ อันนี้ลูกค้าจะได้เลขนี้ไปเลยนะครับอ่าหนึ่งนยนะครับเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะครับ อันนี้คือเราเพิ่งได้ป้ายทะเบียนมาเลยนะครับ แจ้งย้ายเข้าตรวจให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ผิดกฎหมายนะ อันนี้ตรงตามกฎหมายนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ รอบๆคันนะครับ สีเดิมนะครับ คันนี้สีเดิมทุกชิ้นเลยนะครับ อันนี้เราก็มีการตรวจนะครับ โครงสร้างรถให้ทุกคันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ ได้รถเกรด เอ ห้าดาวนะครับ อ่ะ กุญแจนะครับ เขาจะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับ เป็นรีโมทนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ ล็อกรถปลดล็อกแบบนี้นะครับ นี่เราสตาร์ทรถให้ชมเลยนะครับ เนี่ยเบาะนะครับเขาอัปเกรดก็คือหุ้มแล้วก็ทำเป็นทรง วี พี ปรับไฟฟ้า เดินหน้าถอยหลังนะครับนี่อ่าพนักพิงนะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยคู่หน้าเดิมก็คือ manual หมดนะคันนี้คืออัปเกรดเป็นไฟฟ้าเต็มระบบเลยนะครับอ่าแล้วก็อ่าเป็นหนังนะครับ เป็นสีอ่าครีมตัดกับสีดำเป็น two-tone แบบนี้นะครับ ตกแต่งเล่นด้วยสวยมากนะครับ อ่าหน้าจอต่างๆนะครับ ไฟต่างๆนะครับ อันนี้โซนด้านหน้านะ ให้ดูเลยนะครับ มีม่านให้รอบคันนะครับโหไฟสวยลำโพงเยอะนะครับ และด้านหน้าครับเป็นจอ Android มาให้เห็นไหมครับอ่ามีจอ Android นะครับ มีอ่ากล้องให้รอบคันนะครับ และระบบแอร์นะครับ คันนี้นะครับอ่ามาดีมากนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับอ่าขับดีมากนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ อันนี้ผมมีการทดลองขับนะครับ test drive มาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ใช้ไปเพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มือเดียวป้ายแดงเข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction แบบนี้เลยนะครับนี่และเขายังมีปุ่มนะครับ เปิดในส่วนของฝาท้ายนะครับ เปิดประตูจากคนขับจากตรงนี้ได้ หนึ่ง จุดด้วยนะครับนี่และนะครับเดี๋ยวเราอ่ะวนนะครับ พาไปชมนะครับออปชั่นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่มันจัดเต็มนะครับ อันนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาไปชมแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะครับ ว่าคันนี้แต่งมาแบบหรูหราขนาดไหนอ่านี่ เดี๋ยวเปิดชมอ่ะคู่หน้ากันก่อนนะครับ อย่างที่แจ้งเมื่อกี้เราดูฝั่งคนขับใช่ไหมเรามาดูคู่หน้าฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับ นี่ไฟฟ้าเหมือนกันเห็นไหมครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ อ่า นี่มีรองน่องด้วยนะครับสำหรับคนนั่งนะครับ อ่าพนักพิงนะครับ และอ่าหุ้มเย็บเป็นหนังนะครับ เป็นหัวหมอนแบบ วี พี แบบนี้เลยนะครับ เต็มระบบนะครับ อย่างที่เราแจ้งเลยนะครับนี่หรูหรามากนะครับ อ่า มาดูในส่วนของจุดไคลแม็กซ์ก็คือห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ เริ่มด้วยทางขึ้นกันก่อนเลย ตรงนี้นะครับนี่นี่จะมีไฟนะครับ เป็น luxury เลยนะครับ นี่มีไฟวิ่งวิ่งแบบนี้นะครับ พื้นนะครับ บุเป็นอ่าลายไม้เสมือนจริงนะครับ เป็นพื้นลามิเนตแบบนี้เลยนะครับอ่ามีไฟวิ่งมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะครับ เอาไว้วางนะครับอ่าแก้วน้ำนะครับต่างๆได้เลยนะครับ มีปลั๊กให้นะครับ ทั่วห้องผู้โดยสารเลยนะครับอ่ามีมือจับตรงนี้นะครับ แล้วเบาะเป็นเบาะ วี พี นะคู่เนี้ยอ่าปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ในกล้องไม่รู้เห็นชัดไหมนะครับ ก็คืออ่าเราสามารถเลือกเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับพนักพิงนะครับ เนี่ยปรับเอนนอนได้นะครับ รองน่องนี่ เป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ อ่า แล้วเวลาขึ้นนี่โห เริ่มตรงไหนก่อนดีนะครับ พอออปชันเขาเยอะมากจริงๆคันนี้นะครับ อ่า มีม่านให้รอบคันนะครับ กระจกค่อนข้างบานใหญ่นะครับ safety ของเราดีมากนะครับ อ่า และยังไม่พอ นี่ คันนี้เขาอัปเกรดในส่วนของระบบแอร์นะครับ ถ้าใครเล่นรถตู้เนี่ยต้องรู้จักเขาเรียกว่าแอร์ไมโครบัสนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับอัปเกรดให้แล้วนั่นเองนะครับ แอร์ด้านหลังนะครับ นิยมมากในรถตู้นะครับเขาเรียกว่าแอร์ไมโครบัสนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตู้แอร์ไมโครบัสเนี่ยก็มีอ่าราคารู้สึกว่าก็สี่หมื่นนะครับ อ่า และระบบไฟนี่เราไล่เลย อ่า เดี๋ยวเปิดโชว์แบบเต็มระบบเลย นี่มาแล้วนี่ เครื่องเสียงแบบโหตึบๆเลยนะครับและตรงนี้นี่ เขามีจอทีวีขนาดใหญ่มากนะครับอ่าเปิดตรงนี้ นี่โหเป็นของซัมซุงด้วยนะ อันนี้หน้าจอ โหประมาณกี่นิ้ว ยี่สิบกว่าแน่นอนเพราะจอใหญ่มากนะครับเหมือนจอที่เราบ้านเราเลยอ่ะอ่าเนี่ยพอด้านหน้าเป็น Android ใช่ไหมครับเนี่ยเราเข้าเนี่ย YouTube เข้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะลิงก์ภาพขึ้นตรงนี้เลยนะครับร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้หมดเลยนะครับอ่านี่เขามีไมค์ให้ด้วยนะครับไมค์ก็เป็นของชัวร์นี่โอ้โห ไมค์ยังมียี่ห้อเลยลูกค้านะครับอ่ามีสองตัวด้วยใน คันนี้เขาใช้ในครอบครัวนะลูกค้าเชื่อเชื่อไหมคันนี้เขาใช้ในครอบครัวเลยนะครับเขาเป็นอ่าเจ้าของนะครับก็ทำธุรกิจหลายนะครับทำไร่ทำสวนมีครบสวนทุเรียนก็มีนะครับเจ้าของเดิมนะครับอ่าก็คันนี้เขาก็อ่าต้องการใช้เงินพูดง่ายๆนะครับเอาไปหมุนเวียนในธุรกิจของเขานั่นเองนะครับอ่าแต่งไปโอ้เกือบหนึ่งล้านนะครับราคารถอีกนะครับออกเลยคันนี้นะครับใครได้ไปเนี่ยเจ้าของใหม่เนี่ยคุ้มมากๆนะครับเจ้าของเดิมขาดทุนไปให้แล้วนะครับเยอะมากเลยทีเดียวนะครับนี่อ่าเพดานนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลย นี่โห หรูหรามากนะครับแล้วเบาะนั่งสบายมากแล้วก็เขาหุ้มเป็นลายเดียวกันนะครับทั้งหมดเลยนะครับ อาร์ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเองนะครับนี่ครบนะครับไม่มีถอดออกนะอันนี้เป็น วี พี ครับตรงรุ่นนะครับจากโรงงานตามสเปคนะครับตามที่กฎหมายนะครับประเทศไทยเราระบุนะครับว่าป้ายฟ้าเนี่ยจะเป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งถึง สิบห้า ที่นั่งนะครับคันนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยนะครับแต่งเต็มขนาดนี้แต่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับลูกค้าคิดเอานี่แอร์ไมโครบัสนะครับระบบแอร์นะครับอ่าครบเลยนะครับอ่าและเครื่องเสียงผมบอกเลยว่า อยากให้ลูกค้าเข้ามาโชว์นะผมจะเปิดโชว์เครื่องเสียงเลยว่ามันแน่นมันโอ้โหเสียงดีมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าเวลาในส่วนของอ่าลำโพงอะไรอย่างเงี้ยคือมีให้รอบคันเลยนะครับเสียงนุ่มนะครับแอร์ดีช่วงล่างดีนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับและเป็น Toyota นะครับรุ่นนี้นะครับแสดงถึงความอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมในส่วนของอ่าเครื่องยนต์กันนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่าจะเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับหรือ สองจุดแปด นั่นเอง นี่ให้ดู โอ้โหนี่ฝากระโปรงใหญ่มากนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับอ่าคล้ายๆของอ่า Toyota Fortuner เลยนะเครื่อง สองจุดแปด แต่มีการเพิ่มแรงบิดเพิ่มแรงม้าขึ้นมานั่นเองนะครับนี่น็อตไม่มีขันไม่มีถอดนะครับฝาเดิมโรงงานนะครับสีภายในเนี่ยต้องเป็นสีด้านๆเป็นเป็นสีดิบแบบนี้นะครับอ่าสติกเกอร์รวมกลมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ครบเลยนะครับอ่าและคันนี้นะครับไม่เคยเก็บสีไม่เคยทำสีนะสีเดิมทุกชิ้นนะครับซอกนะครับน็อตไม่มีขันไม่มีถอดไม่มีขยับเลยครับเครื่องเดินเงียบเดินเบาแบบนี้เลยนะครับ common rail ดีเซล สองจุดแปด ลิตรรู้สึกแรงม้าจะประมาณ หนึ่งร้อย หกสิบสาม แรงม้านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับ แต่อยู่ประมาณนี้แหละครับ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่านี้แหละ อ่า นี่โห คันนี้นะครับบอกเลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ใช้ในครอบครัวก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปวิ่งนะครับ รับงานโห วี พี เต็มเงี้ยต้องมีวันละ ห้าพัน แน่นอนนะครับ ถ้าเราไปเช่านะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน หกพัน ครับ คันนี้ไปทำงานทำเงินได้นั่นเองนะครับ กับคันนี้เลยนะครับ Toyota นะครับ Commuter นะครับ สองจุดแปด เกียร์ออโต้ปี ยี่สิบสาม ไมล์สี่หมื่นนะครับ และมาพร้อมด้วยของแถมของแต่งชุดแต่งมูลค่าอีกเกือบ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ราคาวันนี้นะครับ จัดให้เพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับราคานี้ซื้อสดก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ซื้อสดร้านเราไม่มีบวกแวตนะครับ ฟรีค่าโอนให้นะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ เครดิตดีนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ต้องมีเงินดาวน์นิดหน่อยนะครับ อันนี้ต้องมีดาวน์นะครับ จะผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปีนะครับ จะผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น นะครับ เจ็ด ปีนั่นเองนะครับ แต่ลูกค้าต้องมีดาวน์หน่อยนะครับ ซื้อป้ายแดงลูกค้าก็ต้องมีดาวน์นะครับ แต่วันนี้นะครับ เราจัดให้นะครับ ของแถมของแต่งเยอะขนาดนี้นะครับ ลูกค้าก็ต้อง อ่า เขาเรียกว่ารถตู้เนี่ยเขาต้องมีดาวน์หน่อยนะครับ อ่า จะจัดเต็มไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่า และสำหรับ อ่า ลูกค้านะครับ ท่านใดนะครับ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องวนนะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ เรามี อ่า ไฟแนนซ์บริการนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วเราก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ กรณี อ่า ลูกค้าไม่สะดวกมานะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วนะครับ หรือซื้อสดนะครับ เราก็นะครับ ส่งฟรีนะครับ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ ซื้อได้ทั่วประเทศนั่นเองนะครับ หรือสนใจนะครับ อยากเข้ามาชมนะครับ คันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะครับ มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google แบบว่า ไลออนคาร์ รถมือสอง เป็นภาษาไทยนะครับ เราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับ อยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ บางบัวทองนนทบุรี เปิดทุกวันทำการเลยนะครับ เข้ามาเลือกชมนะครับ รถสวยกันได้ทุกวัน และคันนี้นะครับ Toyota Commuter เนี่ย มีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดอย่างแน่นอนนะครับ แต่งขนาดนี้นะครับ ไม่คุ้ม ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ คันนี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มจริงๆนะครับ อ่า และสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนะครับกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok นะครับ หรือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ หรืออยากจะโทรเข้ามานะครับ สอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ราคาค่างวดอะไรต่างๆนะครับ ได้หมดนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ทุกช่องทางนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ ผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ถูกช่องทางนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ การติดตามนะครับ รถเข้าใหม่โปรโมชั่นจัดเต็มแบบนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ